การวัดดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศไทยในปัจจุบันวัดจากสารมลพิษ 5 ประเภทด้วยกันนะคะ และหนึ่งในนั้นคือฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 10 ไมครอน หรือ PM10 ค่ะ แล้วก็มีการกำหนดมาตรฐานความเข้มข้นของฝุ่นละอองในอากาศ ที่จะส่งผลต่อสุขภาพไว้ที่ 120 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ขณะที่นักวิชาการและแพทย์ค่ะได้มีการเรียกร้องให้ลดค่ามาตรฐานลงให้เท่ากับที่องค์การอนามัยโลกกำหนด ซึ่งอยู่ในระดับ 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ เพื่อจะให้เกิดการเตือนภัยด้านสุขภาพตามความเป็นจริงค่ะ คุณ Marisa Marchitelli ค่ะ อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ตระหนักถึงผลกระทบจากปัญหาหมอกควันที่เกิดขึ้น เธอจึงผลิตสื่อเพื่อที่จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
The younger son suddenly started having red eyes and he looked strange to me. He looked sick to me. And I remember I was in our bathroom in our house, and my husband came home and I said, listen, look at him. This is something strange happening. We have to leave. So we left within 24 hours.
My kids had hives and breathing problem, coughing, fever, all kind of immune problems, and canker sore in their mouth that was constant during the burning season. We had to leave.
เมื่อเทียบกับมลพิษน้ำ มลพิษดิน หรือว่ามลพิษสารเคมีอาหารอะไรอย่างอื่นเนี่ย เขายังเลือกได้ แต่ว่ามลพิษทางอากาศเนี่ย เป็น the worst environmental pollution ที่เราเลือกไม่ได้ เราต้องหายใจ
ผลกระทบของฝุ่นละอองเนี่ยมันกระทบต่อทุกคน ความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจจากฝุ่นละอองเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็น 5 เท่า 10 เท่า อาจจะเพิ่มแค่เท่ากว่าๆไม่ถึง 2 เท่าดีด้วยนะครับ แต่ปัญหาคือถ้าเรามองประชากรเป็นล้านคนเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่ากว่าๆแต่ทุกคนเลยครับโดนน่ะไม่ใช่แค่ 10% ของประชากรที่โดนหรือ 5% ของประชากรที่โดนนะครับ เหมือนบางคนสูบบุหรี่บางคนไม่สูบใช่ไหมฮะอันนี้มันไม่ใช่คือนี่คือทุกคนสูบบุหรี่หมดนะครับดังนั้นแล้ววันหนึ่งหลายมวลด้วยคำว่ามลภาวะทางอากาศเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับเรามากที่สุดนะครับก็คือในสถานการณ์ของเราเนี่ยคือการเผาจากพวกวัตถุการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเผาป่าหรือเผาซังข้าวโพดเลยก็ตามเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นละอองขนาดเล็กนะฮะที่เป็นตัวหลักเลยเป็นสารพวกไฮโดรคาร์บอนนะครับ
ฝุ่นมันไม่ได้มีขนาด ไซส์แบบเดียวเหมือนกันหมด PM10 ก็หมายถึงว่าตั้งแต่ 10 ไมโครมิเตอร์หรือไมครอนลงไป PM10 นี่ก็ถือว่า เข้าสู่ทางเดินหายใจได้แล้ว
นี้ถ้าเราดูมาตรฐานนะครับก็คือของประเทศไทยเนี่ยกำหนดไว้ว่า PM10 เนี่ย ต้องไม่สูงกว่า 120 นะฮะถือว่าอากาศยังอยู่ในสภาพดีนะฮะแต่จริงๆถ้าเราดูมาตรฐานโลกนะครับ WHO เนี่ยเขากำหนดไว้ที่ต่ำกว่า 50 นะฮะไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับนั่นหมายความว่าสูงของเราเนี่ยมาตรฐานเนี่ยสูงกว่าเขาเนี่ยเกือบคือเกิน 2 เท่านะฮะอันนี้มันไม่ได้มีบรรทัดฐานอะไรนะครับในการที่เราไปกำหนดสูงกว่าต่างชาตินะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมี หลักฐานชัดเจนครับว่าเกิน 50 นะครับไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยก็มีผลกระทบทางสุขภาพบ้างแล้ว
ขอแนะนำว่าให้ผ้านี่ปิดปากเนาะ อยู่ห่างไกลควันอยู่ห่างไกลฝุ่น เป็นบอก
นอกจากการผลิตสื่อที่เราเพิ่งได้ชมกันไปนะคะ คุณมาริสาและก็เพื่อนชาวต่างประเทศ ได้ออกแคมเปญรณรงค์ใน change.org ค่ะ เรียกร้องให้หน่วยราชการไทย ปรับปรุงข้อมูลการวัดระดับอันตรายของฝุ่นละอองในอากาศ ให้ตรงตามที่องค์การอนามัยโลกกำหนดค่ะ รวมทั้งให้มีการแจกหน้ากากป้องกันฝุ่นควันนะคะ ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าชนิดที่แจกจ่ายอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งไม่สามารถป้องกันฝุ่นละเอียดเข้าสู่ร่างกายได้จริง คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวรอบตัวกับนักข่าวพลเมืองผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ